เงินหมื่นเข้าแล้วจะเอาไปซื้อมือถือไว้ใช้ขอแบบไม่แพงผมคัดมาให้ครับ งบ 2,000 ถึงไม่เกิน 4,000 เหลือเงินไปทำอย่างอื่นได้เยอะ Tecno Spark Go 2024 ครับ ราคาถูกมาก 2,299 บาท แต่จะได้เป็นแรม 3 กับความจุ 64 GB นะ ไม่เยอะมาก ระบบก็จะเป็น Android 13 Go ก็จะโล่งๆครับ ฟีเจอร์ไม่เยอะมาก แต่มีข้อดีเรื่องราคา ส่วนใครชอบ vivo มีรุ่น Y03 ครับ 3,299 บาท เครื่องทนละอองน้ำได้มี IP54 ระบบเป็น Android 14 ตัวล่าสุดครับ ใช้งานต่อไปได้นาน แรม 4 ความจุ 64 GB ก็พอใช้งาน ของ Realme มี Note 60 ครับ 3,499 บาท สเปคต่างๆ ใกล้เคียงกับรุ่นอื่น แต่เพิ่มเรื่องความแข็งแรงทนทานเข้ามา ใครทำงานลุยๆ ต้องออกไปข้างนอกนะครับ รุ่นนี้ก็ดีนะ ได้ Android 14 ด้วย Samsung ก็จะเป็นรุ่น A06 ครับ ราคา 3,699 บาท เป็นแบรนด์ใหญ่ก็หาซื้อหาศูนย์ได้ง่ายครับ รุ่นนี้การันตีอัปเดตยาว 4 ปีด้วย พิเศษมากๆ แล้วก็มีฟีเจอร์บล็อกอัตโนมัติครับ ป้องกันสิ่งอันตรายจากพวกมิจฉาชีพ สุดท้ายผมแนะนำเป็น Honor X6B ครับ ราคา 3,999 บาท สเปคดีขึ้นมาเยอะครับ ได้แรม 6 ความจุ 128 GB ไปเลย แล้วแบรนด์นี้ขึ้นชื่อเรื่องแบตอึดครับ แบต 5,200 มิลลิแอมป์ชาร์จไวด้วย 35 วัตต์ ระบบก็เป็น Android 14 ล่าสุด ก็เลยเป็นอีกตัวที่น่าสน แต่ก็ราคาอัพขึ้นมานิดนึง และถ้าชอบเรื่องมือถืออย่าลืมกดติดตามดรอยแซนทุกช่องทางครับ